สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารนะคะ มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota คันนี้จะได้เป็น Toyota Camry All New นะคะ ได้เป็นเครื่อง 2.5 ตัว G ค่ะ ปี 2019 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 739,000 บาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง 2 จุดเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวรถนะคะไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลย สภาพเดิมๆจากโรงงาน กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะคะ มือเปิดนะคะ ได้เป็น Smart Entry เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ สีดำเดิมๆจากโรงงาน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ จะอยู่ฝั่งขวานะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ control เครื่องเสียงได้ สามารถรับสายวางสายได้เลย ฝั่งขวานะคะ จะเป็น cruise control นะคะ หลังพวงมาลัยจะได้เป็น Paddle Shift ค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไป 170,000 กับอีก 6,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้นะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอน ในส่วนของหน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ และคันนี้ยังมี มองกล้องถอยหลังได้อีกด้วยนะคะ ระบบแอร์ได้เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของห้องผู้โดยสารกันบ้าง ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดรอยย่นเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ 2 จอแบบนี้เลย 2 แล้วก็มี wireless charge มาให้ 2 รูแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังนั่งสะดวกสบายมากๆ คันนี้นะคะ ได้กระจกแท้เดิมทุกบานของ Toyota เลยนะคะ มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟอีกด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ทั้งหมด 4 จุด มาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย เบาะแถวที่2นะคะ สามารถเอื้อมมือมาหยิบของได้เลยนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่เรามีมาให้ครบเลย หัวน็อตฝาท้ายนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลย รับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดหรือซึมเลยนะคะ แล้วก็คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอน สภาพสวยๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังกลมๆแบบนี้เลย ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ โช้คนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย หัวน็อตฝากระโปรงนี่ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เหรียญบาทคมๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยสำหรับคันนี้เป็น Toyota Camry All New ได้เป็นเครื่อง 2.5 ตัว G ปี 2019 นะคะ ทอโต้ตั้งขายเพียง 719,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทุก 77 จังหวัด หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ